ใจสั่น เจ็บหน้าอก หัวใจเต้นแรง เป็นโรคอะไรคะเนี่ย หลายคนนะคะ เขียนข้อคำถามมาถามพี่ปลาเลยค่ะ ว่ามีอาการใจสั่น เจ็บหน้าอก หัวใจเต้นแรง จะเป็นอันตรายหรือเป็นโรคอะไรไหมคะ วันนี้พี่ปลามีคำตอบให้ค่ะ มาฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ อาการหัวใจเต้นแรงแบบนี้อันตรายไหมคะพี่ปลา เชื่อไหมคะ พี่ปลาอยากจะบอกว่า อัตราการเต้นของหัวใจปกติ ปกติแล้ว อัตราการเต้นของหัวใจในขณะพักนะคะ ของคนทั่วไปที่ไม่มีภาวะโรคหัวใจจะอยู่ที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาที แต่หากหัวใจเต้นเร็วกว่า หนึ่งร้อย ครั้งต่อนาที จะถือว่าหัวใจเต้นแรงและก็เร็วกว่าปกติค่ะ คราวนี้มาดูเลยค่ะ อาการที่มักเกิดพร้อมกับหัวใจเต้นแรง อาการหัวใจเต้นเร็วอาจเกิดขึ้นเมื่อเนื้อเยื่อส่วนต่างๆในร่างกาย ได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอ หัวใจจึงต้องทำงานหนักเพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ อาการที่มักจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันได้แก่ หนึ่ง ใจสั่น สอง หายใจตื้น หายใจหอบเหนื่อย สาม วิงเวียนศีรษะหน้ามืด สี่ เจ็บหน้าอก ห้า นอนไม่หลับ หก รู้สึกอ่อนเพลีย เหนื่อยล้า แล้วก็ไม่มีแรงนะคะ เห็นไหมคะ อาการเหล่านี้สำคัญมากๆเลยค่ะ เจ็ด อาจหัวใจวายได้ หากหัวใจเต้นเร็วมากเกินไป แปด เป็นลมหมดสติ เก้า มีเหงื่อออกมาก พี่ปลาบอกเลยนะคะ เน้นและย้ำเลยว่า หากตัวเราเองหรือคนใกล้ตัว มีอาการหัวใจเต้นแรง ร่วมกับอาการดังกล่าวต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วนนะคะ อย่างไรก็ตาม อาการหัวใจเต้นแรงอาจเกิดขึ้นเดี่ยวๆ โดยไม่มีอาการอื่นร่วมด้วยก็ได้ค่ะ อูพี่ปลาคะแล้วหัวใจเต้นแรงเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะว่า หัวใจของเราที่เต้นแรงๆเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร อาการของหัวใจเต้นเร็วนะคะ มักเกิดจากความผิดปกติของการกำเนิดกระแสไฟฟ้าหัวใจ หรือคลื่นไฟฟ้าหัวใจ การนำไฟฟ้าหัวใจหรืออาจเกิดจากทั้งสองสาเหตุร่วมกันก็ได้ สาเหตุที่ทำให้เกิดความผิดปกติมีทั้งที่ไม่อันตรายและก็อันตรายด้วยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ดื่มเครื่องดื่มคาเฟอีน เช่นชา กาแฟ น้ำอัดลมบางชนิด คาเฟอีนส่งผลต่อระบบประสาทอัตโนมัติ กระตุ้นให้หัวใจเต้นแรงขึ้น มีจังหวะการเต้นผิดแปลกไป และส่งผลให้เกิดอาการใจสั่น เวียนศีรษะ แล้วก็นอนไม่หลับนะคะ ข้อที่สอง ภาวะเครียด ตื่นเต้น ตกใจ เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ตื่นเต้น กดดัน วิตกกังวล จะทำให้คลื่นไฟฟ้าหัวใจเปลี่ยนแปลง ส่งผลให้หัวใจเต้นแรงและเร็วกว่าปกติได้ ภาวะนี้ไม่มีอันตรายแต่อย่างใดค่ะ ข้อที่สาม ผลข้างเคียงจากการใช้ยาบางชนิด เช่น ยารักษาโรคหอบหืด ยารักษาโรคไทรอยด์ ยาลดน้ำมูกบางชนิด มีผลข้างเคียงทำให้อัตราการเต้นของหัวใจผิดปกติ หรือกระตุ้นการทำงานของหัวใจนะคะ ข้อที่สี่ ภาวะร่างกายขาดน้ำและก็แร่ธาตุ เช่น โพแทสเซียม แมกนีเซียม พี่ปลาบอกเลยนะคะ ล้วนมีความสำคัญในการควบคุมอัตราการเต้นหัวใจ ดังนั้นหากปริมาณไม่เพียงพอจะส่งผลให้หัวใจของเราเต้นผิดจังหวะค่ะ เห็นไหมคะ สาเหตุต่างๆหรือโรคต่างๆทำให้หัวใจของเราเต้นแรงได้ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ได้ตรวจสุขภาพประจำปี อย่าลืมค่ะ ต้องไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าเราพบสาเหตุผิดปกติเราจะได้รีบรักษา เดี๋ยวเรามาฟังสาเหตุของหัวใจเต้นแรงกันต่อนะคะ ตามพี่ปลามาเลยค่ะ ข้อห้า มีภาวะโลหิตจาง เมื่อเม็ดเลือดแดงไม่สมบูรณ์ หรือมีปริมาณเม็ดเลือดแดงในร่างกายน้อย จะทำให้การขนส่งออกซิเจนไม่ดีเท่าปกติ ส่งผลให้หัวใจทำงานหนัก จะมีอาการหัวใจเต้นแรงและเร็วได้ รวมถึงจะพบอาการเหนื่อยง่าย อ่อนเพลียและก็ซีด ข้อหก การดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มชูกำลังและการสูบบุหรี่ สารเสพติดในสุราและบุหรี่ มีผลต่อระบบประสาท และอาจส่งผลให้อัตราการเต้นของหัวใจผิดปกติ โดยเฉพาะถ้าสูบบุหรี่หรือดื่มสุรามากเกินไปค่ะ ข้อเจ็ด มีความดันโลหิตผิดปกติ ผู้ที่มีความดันสูงหรือต่ำ จะทำให้การสูบฉีดเลือดของหัวใจผิดปกติ ส่งผลให้บางครั้งมีอาการหัวใจเต้นแรงหรือเต้นรัวเร็วได้ ร่วมกับมีอาการปวดศีรษะวิงเวียน อันนี้สำคัญนะคะ ข้อแปด ออกกำลังกายหรือออกแรงอย่างหนัก การออกกำลังกายจะช่วยกระตุ้นการสูบฉีดเลือดไปยังส่วนต่างๆ ทำให้อัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ แต่ถ้าใครออกกำลังกายอย่างหนักจนรู้สึกว่าเป็นไงคะ หัวใจเต้นรุนแรง หรือหายใจแทบไม่ทัน ก็ควรปรับการออกกำลังกายให้เบาลงได้นะคะ อันนี้ต้องดูสภาพร่างกายของเราด้วยนะคะ ถ้าร่างกายของเรานี่ออกกำลังกายไม่ไหวเราก็ต้องพักอย่าฝืนค่ะ เพราะมันอันตรายมากจริงๆ ข้อเก้า มีความผิดปกติของหัวใจ เช่น ลิ้นหัวใจผิดปกติ กล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติ หลอดเลือดหัวใจตีบตัน สาเหตุที่เกิดขึ้นกับหัวใจโดยตรง มักทำให้เกิดอาการหัวใจเต้นแรงและเร็วได้บ่อย อาจมีอาการหายใจลำบาก หอบเหนื่อย แล้วก็เจ็บหน้าอกร่วมด้วยค่ะ ข้อสิบ มีความผิดปกติของต่อมไทรอยด์ ผู้ที่มีภาวะต่อมไทรอยด์ทำงานมาก มักพบอาการหัวใจเต้นแรงและเร็วได้ ซึ่งเป็นผลมาจากฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ สิบเอ็ด สาเหตุอื่นๆ เช่นอายุเพิ่มมากขึ้น คนในครอบครัวมีประวัติโรคหัวใจนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ภาวะแทรกซ้อนของอาการหัวใจเต้นแรง หากเกิดอาการหอบเหนื่อยใจสั่นแล้วก็อ่อนเพลียเพียงชั่วคราว มักไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายใดๆตามมา แต่หากเกิดอาการเหล่านี้ขึ้นบ่อย หรืออาการรุนแรงมากก็อาจส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายได้ เช่น หนึ่ง มีอาการหน้ามืดเป็นลมหมดสติ สอง เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ จนทำให้ผู้ป่วยนี้เป็นอัมพาตได้สูงถึง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ยิ่งถ้าผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน หลอดเลือดหัวใจอุดตัน ยิ่งเสี่ยงต่อภาวะหัวใจอ่อนๆ หัวใจหยุดเต้น หรือหัวใจวาย ซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเรามีภาวะผิดปกติแล้วเราไม่รีบรักษาแต่เนิ่นๆ อาจจะทำให้ถึงกับเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นพี่ปลาถึงได้บอกเสมอเลยว่าอย่านิ่งนอนใจนะคะ อย่าประมาทกับชีวิต ถ้ามีอาการผิดปกติหรือการเตือนมาแล้ว เราต้องรีบรักษาค่ะ เพื่อเตรียมตัวของเราให้ปลอดภัยอยู่เสมอ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อพี่ปลาแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ เดี๋ยวเราฟังกันต่อเลยค่ะ ในเรื่องของหัวใจเต้นแรงว่ามันมีอันตรายหรือมีภาวะอะไรที่เราต้องรู้กันนะคะ ตามพี่ปลามาเลยค่ะ การรักษาหัวใจเต้นแรง หลังจากแพทย์ได้ตรวจวินิจฉัยแล้ว หากพบว่าอาการหัวใจเต้นแรงเกิดจากโรคก็จำเป็นต้องรักษาด้วยการควบคุมโรค ที่เป็นสาเหตุหรือมีส่วนทำให้หัวใจเต้นเร็ว เช่น การรักษาภาวะผิดปกติของไทรอยด์ การควบคุมความดันโลหิต หรือการรักษาภาวะขาดน้ำและแร่ธาตุ แต่หากเกิดอาการหัวใจเต้นแรงผิดปกติบ่อยๆ และเกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นเวลานาน จนเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อน แพทย์อาจต้องรักษาโดยการลดอัตราการเต้นของหัวใจให้ช้าลง ด้วยวิธีดังกล่าวต่อไปนี้เลยนะคะ อ่า มาฟังพี่ปลาเลยค่ะ ข้อหนึ่ง การรักษาด้วยการช็อกหัวใจแบบเจาะจง เป็นการใช้เครื่องช็อกไฟฟ้าอัตโนมัติ ทำให้การเต้นของหัวใจกลับมาเป็นปกติ มักใช้ในภาวะฉุกเฉินที่สัญญาณชีพไม่คงที่ค่ะ ข้อที่สอง การกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทพาราซิมพาเทติก โดยการให้ผู้ป่วยไอ นั่งยองๆ หรือนำถุงน้ำแข็งมาวางไว้บนหน้า วิธีนี้จะไปกระตุ้นประสาทเวกัส ซึ่งสามารถชะลออัตราการเต้นของหัวใจได้ค่ะ ข้อสาม การรักษาด้วยยาควบคุมจังหวะอัตราการเต้นของหัวใจ ทั้งรูปแบบยา การรับประทานและยาฉีด การใช้ยาถึงแม้ไม่ได้รักษาให้หายขาด แต่ก็ช่วยลดความรุนแรงลงได้ หากผู้ป่วยเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดอุดตัน แพทย์อาจแนะนำให้รับประทานยาป้องกันการเกิดลิ่มเลือดได้นะคะ ข้อ สี่ การผ่าตัดหัวใจ ใช้ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่ตอบสนองต่อการรักษาวิธีการใดๆ และเป็นผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องรักษาโรคหัวใจอื่นๆอยู่ เนื่องจากวิธีนี้เป็นการผ่าตัดเปิดหัวใจเพื่อกรีดทำลายเนื้อเยื่อ จุดกำเนิดคลื่นไฟฟ้าหรือเนื้อเยื่อที่เกี่ยวข้องกับทางเดินของคลื่นกระแสไฟฟ้า ห้า การฝังเครื่องตุ้นกระตุ้นหัวใจ จะทำให้การเต้นของหัวใจเป็นปกติได้ วิธีนี้จะใช้ในกรณีที่สาเหตุเกิดจากความผิดปกติของหัวใจ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ ที่สำคัญคือการป้องกันหัวใจเต้นแรงเร็ว เราทำยังไงล่ะคะเนี่ย หนึ่ง ควบคุมระดับไขมันและน้ำตาลในเลือด เพื่อป้องกันโรคเรื้อรังต่างๆ ที่ส่งผลให้การทำงานหัวใจผิดปกติ สอง ควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ เพื่อป้องกันความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด สาม รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่โดยเฉพาะผักและผลไม้ สี่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้หัวใจแข็งแรงและสามารถสูบฉีดเลือดเป็นปกติ ห้า งดการสูบบุหรี่ หก งดหรือจำกัดปริมาณการดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด จำกัดปริมาณการดื่มคาเฟอีนไม่ให้มากเกินไป แปด การใช้ยาประเภทต่างๆ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ ไม่ควรซื้อยามาใช้เอง เก้า หลีกเลี่ยงการใช้สิ่งเสพติดให้โทษและสารกระตุ้นทุกชนิด สิบ หลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดความเครียดและความกดดันต่างๆ สิบเอ็ด พักผ่อนให้เพียงพอ สิบสอง รู้จักวิธีการผ่อนคลายความเครียดนะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญเลยค่ะ เราต้องหมั่นตรวจสุขภาพของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ อย่านิ่งนอนใจนะคะ ถ้ามีอาการผิดปกติใดๆก็ตาม อย่าเดี๋ยวก่อน เพราะเราไม่รู้ว่าอาการเหล่านั้นมันจะรุนแรงมากแค่ไหน ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจให้พี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy Fish
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ